ครับท่านผู้ชม อันนี้คือมูลกวางนะฮะขี้กวางนะครับ นี่เหมือนปุ๋ยเลยนะครับ เอาทำปุ๋ยได้เลยนะเนี่ย โอ้
กวางก็มีขายอ่ะ
เนี่ย ขายขายจะได้ เยอะเลยนะครับท่านผู้ชมกวางนะฮะ นี่ อันนี้มีไหนเหรอ
นี่มีครับ
อ๋อเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ้าของเขา นี่ฮะเออนี่เนี่ยท่านผู้ชม นี่ เยอะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับไซหย่อนซอยห้าครับวันนี้ ไซหย่อนซอยห้า จะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาดูต้นมะขลอกนะครับคราวก่อนคลิปก่อนนะฮะ เราไม่ได้มาดูต้นมันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นมันนะครับท่านผู้ชม หน่วยมะขลอกนะฮะ ต้นมันจะเป็นลักษณะ ยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่นะวันนี้เราก็มีโอกาสนะครับมา เที่ยวที่บ้านแม่สาดนะครับท่านผู้ชมดูบรรยากาศนะฮะ บรรยากาศที่บ้านแม่สาดนะครับ เรามาเจอต้น ต้นมะขลอกนะฮะต้นมะขลอก ออก ผลพอดีนะฮะมีผลพอดีนะครับโอ้บ้านหลังนี้ นะอยู่บนเขา น่าอยู่นะฮะท่านผู้ชมอยู่บนเขาเลย ครับทางนี้ก็ด้านล่างก็จะเป็นทุ่งนานะฮะทุ่งนา นะครับ ช่วงนี้ก็เกี่ยวข้าวกันนะครับข้าวนาปลังนะท่านผู้ชม ข้าวนารอบสองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นมะขลอกนี่นะครับท่านผู้ชมนี่ ต้นมะขลอกขลอกเดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะครับเนี่ยมันเป็นต้นลักษณะใบมันลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูผลมานะนี่ นี่หน่วยมะขลอกนะฮะผลมันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะฮะ นี่เดี๋ยว ดูต้นที่มันสุกๆเอ่อผลที่มันสุกๆนะครับท่านผู้ชม เออนี่มันน่าจะหล่นนะ นี่มันจะดัง ล็อกล็อก นะ เดี๋ยวลองแกะดูนะครับท่านผู้ชมนี่ นี่น่า อืม เป็นลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชม ครับเดี๋ยวเราไปดูโอ้ย เดี๋ยวเรามาดูข้างบนเลยนะครับนี่เด็ดออกจาก ต้นเลยนะครับท่านผู้ชมต้นก็ สูงเหมือนกันนะฮะต้นใหญ่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม มีลูกเยอะเหมือนกันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะครับท่านผู้ชม นี่เด็ดมาเลยนะครับนี่ โอ้ย นี่นะครับเดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะครับท่านผู้ชม เนี่ยลูกผลดิบๆก็มีนะฮะ มีเยอะเลยนะครับ มันเป็นผลไม้ป่านะครับแต่ภาษากลางเขาเรียกอะไรไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ทางเหนือทางบ้าน ทางแม่สาดนี่เขาเรียกว่าหน่วยบะคาล็อกนะฮะ เวลาซอย เวลาเขย่ามันจะดังคล็อกคล็อกคล็อก ข้างในมันจะกลวงนะฮะเดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชม มันจะดังคล็อกคล็อกคล็อกนะครับ กลิ่นหอมมากนะฮะ มันจะหอมเหมือนเดี๋ยวชิมให้ดูนะครับ นี่นะครับมันจะมี ลูกมันด้านในนะฮะ มันจะมีด้านในจะเป็น เนี่ยเป็น เดี๋ยวเราชิมให้ดูกันนะครับ มันจะหอมมากหอมหอมนะครับเหมือน อืม รสชาติมันจะเหมือน หอมมาก หอมนะครับ จะเหมือนฝรั่งก็ไม่ใช่ นี่นะครับที่มันดังคาล็อกคาล็อกคือ เนี่ยฮะลูกตรงนี้นะครับ เมล็ดเออเขาเรียกเมล็ดข้างในนะ ที่มันดังคาล็อกคาล็อกมันจะกลวงนะครับท่านผู้ชม ด้านในเป็นแบบนี้นะครับ หอมหวานนะ อืมหอมแล้วก็หวานมาก อืม ให้กลิ่นมันเหมือนอะไรนะนึกไม่ออก อืม อืม อร่อยนะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านไหนรู้จักลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรนะครับ บางบ้านแม่สาเขาเรียกว่า หน่วยบะคาล็อกนะฮะ อืมหอม หอมหวานนะครับ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากเราชิมหน่วยบะคาล็อกนะฮะเดี๋ยวเรามาดูนะฮะ พี่โตครับสวัสดีครับพี่โต
สวัสดีครับผม
ตอนนี้พี่โต มีฟาร์มกวางนะท่านผู้ชม นี่แม่นหมดเหรอ
ครับ
ในถังนี่เหรอ โอ้ท่านผู้ชม นี่ไม่อันนี้มันเป็นถังเลี้ยงกวางนะท่านผู้ชมนี่ เนี่ย โอ้กวางนั้นนั่นเลย เนี่ยถังกวางนั้นนั่นเลย
น่าจะพบละ
พี่โตมีมีมีกี่ถังครับนี่
มีประมาณร้อยกว่าถังนะครับ
ร้อยกว่าถังโอ้
อันนี้เกือบเข้าเดละ
นี่ นี่เกือบข้าวแดงเหรอ โอ้นี่นี่นี่เอาหัวเป็นกวางอย่างครับนี่
นี่ตัวตัวเมียหมด
อ๋อนี่กวางตัวเมียเหรอแล้วเขาเลือกจะได้ฮะอ๋อเป็นอย่างนี้นะ
แต่ตอนนี้
ดูวะ นี่นะครับท่านผู้ชมวิธีเลี้ยงนะฮะ
นี่เหรอ
นี่เอาใส่อ๋อ
นี่เกือบเข้าละ
นี่ฮะ
อืม
อันนี้เก็บเข้า ขอจำหน่อยนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่ ด้วงกวางนะนี่เป็นกวางอย่างฮะ
เอกวางกวางชนนะครับ
กวาง กวางแซมกวางโซ่
ครับ
อืม
มันมีปุ่น ผมหลังสองสามหลังอะ ขึ้นเดิม
โอ้นี่นะฮะท่านผู้ชม
แหมสองเดือนแหมสองเดือนมาถ่ายใหม่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แอมสองเดือนแหละแอมสองเดือนนี่เป็นตัวแล้วไหมก็
เออครับประมาณ
อืม นี่ท่านผู้ชมดูนะครับนี่ เยอะเลยนะแม่นมกอะวางนี่เลยอะ
ครับวางเลย
วางนี่มันจะมุดคนเดียวเนาะ
ครับมาหมดคนเดียว
จะมุดเองนะฮะ
แล้วมันกินได้ยังอ่ะ
นี่นี่กวางตัวเมียนะท่านผู้ชม
มันกินไหม
อืม นี่ นี่เลี้ยงเลี้ยงหมูอี้นี่ ใจใจเวลาตอนไหนฮะ
ประมาณปีครับ
นี่นี่ประมาณหนึ่งปีอะ นี่ประมาณหนึ่งปีนะครับท่านผู้ชมนี่ หนึ่งปี เขาเขาเอา เดี๋ยวเขาเอากวางตัวผู้ตัวแม่
ครับผสมพันธุ์
อ๋อมาผสมพันธุ์
แล้วก็เอาลงเลย
ผสมพันธุ์เอาเอาใส่ในถังนี่เลยอ่ะ
ครับ
อ๋อ เราได้เราได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มานะท่านผู้ชมแล้วมันก็จะตายเหรอ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์กระจายครับ
อ๋อ
แล้วเอา มันลงไข่แล้วเอาจับมาแยกกัน
อืม พอถ้าลงใครแล้วจะไม่แยก
ครับ
อันนี้อีกสองสองเดือนนะท่านผู้ชมสองเดือนก็จะเป็นด้วงกว่างละ
ครับประมาณสองเดือน ปิดตัวละ
อืม แล้ว แล้วถ้ามีคนสนใจแล้วครับคุณโตอ่ะเปิดเปิดหน้าค้างหน่อยก็ได้
สนใจ ถ้าถ้าถ้ามีคนสนใจติดต่อในเพจนี่เลยครับ
อ๋อในเพจเนี่ยครับ
ครับในเพจปอน้อยนะครับในในนี่ครับ
อ๋อในในในช่องไซยอนได้เนาะ
ครับได้ครับ
ครับมีเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมกว่างนะฮะ นี่ อันนี้มีไหนอ๋อ
มีมีครับ
อ๋อเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ้าของเขา
นี่
นี่แล้วเออนี่เนี่ยท่านผู้ชม นี่ โอ้เยอะเลยนะครับท่าน
นี่ยังไม่เกเลย
อืมมดมดกันนี่มีกี่ตัวครับ โต
ประมาณ นักครับเป็นเกือบพันนะครับ
เกือบพันตัว
ครับ
แล้วเราเขาสามารถส่งได้เนาะ
ได้ครับสามารถส่งได้ครับ
อ๋อ
สนใจติดต่อครับหรือมามาดูที่บ้านได้เลยครับ
อ๋อเดี๋ยว เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าท่านไหนสนใจนะฮะสนใจด้วงกว่างเนี่ยมีเยอะเลยนะครับมา สอบถามที่พี่โตได้นะครับที่ บ้านแม่สาดนะครับบ้านแม่สาดเมืองหลวงนะครับเดี๋ยว
ครับผม
เบอร์โทรนะฮะเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะติดไว้ใต้ลิงก์นี้นะครับท่านผู้ชมนะฮะ วันนี้เดี๋ยวเราถ้ามันเป็นตัวอีกทีนะฮะเป็นตัวตอนนี้มันจะเป็นด้วงอยู่นะครับเป็นด้วงถ้าเป็นตัวกวางนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ขอบคุณพี่โตมากนะคร
ครับผมคัรับ
บครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยว อีกประมาณสองเดือนนะครับเนาะ
ครับผม
สองเดือนเดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีนะครับว่าจะเป็นด้วงกวางเป็นด้วงกวางแบบไหนนะ สวัสดีครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชม อันนี้คือมูลกวางนะฮะขี้กวางนะครับนี่เหมือนปุ๋ยเลยนะครับเอาทำปุ๋ยได้เลยนะเนี่ย โอ้
ที่กวางก็มีขายอ่ะ
เนี่ย ใครใครจะได้
ซอสด้วยครับซอสนี่นะซอสซอสอาหาร
ชอบแบบไหน
ไก่นะ
อ๋อ เออเอาทำเป็นปุ๋ยได้นะฮะขี้กวางนะครับกระสอบแบบนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับถัง ขอใช้ขอใช้ เลื่อยนะครับขี้เลื่อยนะครับท่านผู้ชมนี่ใช่หมดเลยเนี่ย นี่นะครับลองดูก่อน เจอก่อน อืม โอ้ไม่เจอ อันนี้ถ้าจะ โอ้ไม่เจอไม่มีนะนี่ไม่มี นี่ใช่หมดเลยนะฮะท่านผู้ชม ถังเลี้ยงด้วงกว่างนะฮะ เราต้องปิดไว้ เราเปิดดูอีกทีนะครับ อืม โอ้โหมุดไวมาก